สวัสดีครับก็พบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่เกม BLUE REFLECTION นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะสามารถปรับเจ้าสัตว์ประหลาดหกตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ
行くよ。
เข้ามาในคำว่านี้หรือเปล่า เอ๋ไม่น่าใช่นะครับ
あ、マグマ！近づかないように気をつけよう。
เดี๋ยวนะไหนๆเข้ามาแล้วนะฮะ
どうしよう、ちょっと考えてみよ
เดี๋ยวเข้ามาดูก่อน อัปเดตก่อน นี่ จริงด้วย
う。よし、できた。
ได้อีกนะครับ
こんな感じかな。
Fragment Recovery ปึ๊บ
ふっ。
โอเค เดี๋ยวออกโลกคอมมอนก่อนนะ ไม่ใช่โลกคอมมอน ต้องอยู่ในโลกความจริง เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์เราจะบุกโรงเรียนแล้ว ต้องไปที่ไหน ไปที่ field โอเค พร้อมสู้นะฮะ ไปที่ field ใช่ไหม ขอไปดูชั้นหนึ่งก่อน ไป ก่อนที่ท่านนะครับ ไปดูก่อนนะครับว่า เราต้องเพิ่มพลังกินของก่อนนะ เอาให้เป๊ะๆก่อน เดี๋ยวไม่มี ซื้ออะไรมากินได้บ้าง โอ้ไม่ขายของเลยนะครับ ผู้กดทางออกมา ไม่ขายของนะครับ สัตว์ประหลาดมา ไปที่ฟิลกัน ปรับสัตว์ประหลาดยักษ์ก่อนนะ เสียงเพลงเปลี่ยนเลย ไปที่ฟิล เขาบอกว่าให้ support 3คนเนาะ เอาใครบ้าง Power Shooter Attack Support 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 นะ เรา support คนนี้ Recovery HP โอเค Normal Damage โอเค เอาคนนี้ Power Shooter เอา X โอเค ได้ สำหรับทีม มาครับ สู้กับสัตว์ประหลาดหกเสานะครับ
二人とも
พร้อมยังเด็กๆ
行くよ。
พร้อมแล้ว
よし、行こう。
มาพวกเราต้องทำให้ได้
うん。
มา
みんなを守る。
พวกเราจัดการมัน
結構遠くにいるみたいだね。
นะครับ ดับแรกนะครับ 10% ดับแรกนะครับ โอเวอร์ได ไม่ได้ ต้องเจอนี่ครับเอาไว้ก่อน
これならどう？まだコアが。
น็อกแบ็ก การ
受け止めるよ。
โอเวอร์ไดไม่ได้ ตรงนี้ครับแอตแทกก่อน นี่
いい感じだわ。防御。
การ์ดอีกที โอ้โหยิงมาละ เรากาดพอดี นี่อยู่ -60
ナイスガード。
recovery
攻撃。さあ来い、張り切っていくぞ。
การ นะฮะโอเวอร์ไดไม่ได้ อีกทีนะฮะ
うわ
อัดไปเลย
ー、あと少しで壊せるよ。
การ์ด นี่มันยิงพอดีเรากาดพอดี
効かない。
-39
いいディフェンスだね。回復するよ。
recovery ผมมันยิงอีกที ไม่ได้กาดไปเท่าไหร่นะโอ้โห
守りを固め、えい。
นะครับ ไม่เป็นไร โอ้ระเบิด2อันนะ Defensive ลดด้วย
長い戦いになりそうね。
Support เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นักโกะใช่ไหม ออกมาได้ไม่ได้ โจมตีนะ พลังหมด ต้องเจอนี่ เอาเลย
力を貯めて。
รวมพลัง
へっへー。
ชูดบอลนะครับ
おりゃー。
นี่มีเพิ่ม โอ้โห มีเป็นเพิ่ม โอ้ยกดไม่ทัน
聞いたかも。ちょっとは防げたかな。
เรียกโคตรเทพ
とりあえず安心だね。
เราใช้พลัง support ชุบชีวิตนะครับ มาเพิ่มพลัง
ホーリーパレス。
โอริพาเลส เติมพลังให้ทุกคน
守りを固める。
ดาบ
行くよ。はあ、行くよ、
ゆず、
行くよ。
しっかりね。
พลังหมดนะครับ ตรงนี้ละ ที่ชาร์จ
長期戦になりそうだね。
โจมตี นี่ไงเอาเลยโอ้พลังขึ้นตั้ง 7,000
痛いよ。いい感じだわ。とりあえず安心だね。
โอ้ไม่ทัน
大丈夫。
โอ้โหกากอยู่นะครับ
あまり強く今のいかがひとまず回復。
はあ、とりあえず回復するよ。
ดูได้ยังไม่ได้ ลามนะครับ โจมตี ไม่น่านี่แหละ นี่แหละแรง เอาไปเลย
これならどうかな。
ลิฟต์ครับ ไปแล้ว โอ้โห ตายไหมเนี่ย เพื่อนคน เข้ามาแล้ว เฮ้ย
近づかれたか。
リカバリー回復するよ。回復。
はあ、行くよ。これならどう？
ได้ยิงเหรอ พังแล้วนะ เรือพัง
へっへー。いけー。
いきまーす。それ。私に任せて。
เพิ่มพลังให้เลือด นี่เราเพิ่มพลังด้วย ต่อด้วย
行くわよ。
เต้นระบำ แท็กเพิ่ม แอร์ครับ
これで。
エーテルが少ないかも。
โอเค เพิ่มอีกทีนะครับ นี่เลย แคปคุณเนล
連続パンチ。
いい感じだわ。とりあえず安心だね。
โอ้ย มาแล้วเหรอ
今ひとまずオーバードライブのチャンスだよ。
はあ？
โอเวอร์ไดนะครับ บาดแล้ว เฮ้ยใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไร นี่อีกที พลังหมดอ่ะ เดี๋ยวนะ พลังหมดนะครับ MP หมดเดี๋ยว สู้ด้วยนี่ก่อน60ไม่ได้ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวนะใช้ตัวนี้ นี่
一気に行くよ。
เป็นไง ยิงกระเทาะนะครับ เป็นรถไปดี
ひとまず回復。
行くよ。
リカバリー。
はあ？
ผมยิงรัว
弱い攻撃だったね。
ガード。
ไม่ แค่2ที ใช้ตัวนี้ได้ ปึ๊บต่อด้วย เมเทโอ ปึ๊บ
本気だよ。ペタルメテ
โอ้ยตัวนี้ โอ้โห
オ。いい感じだね。
พลังนะฮะ ถ้า support 1 MP นะครับเอาไปเลย เอานี่
待っててね。
เพิ่ม MP ให้ก่อน
これでいけそう。
さあ来い。
การ์ดก่อน มียิงแน่
ガード。
การ์ดอีกที
受け止めるよ。
การ์ดอีก
だいぶ効いてきたんじゃない？
โจมตีนะครับ ใช้นี่ก่อนโอ้พลังหมดเลยอะ แล็กคุณเดวก่อนนะ
攻撃開始。
あと一息だよ。
หลังมาละ โอ้ไทยไม่ได้ ต้องเจอนี่ฮะพลังที่แรงสุด ออกไปเลย
これならどう？いっけ
ต่อด้วย
へっへー。おりゃー。
リカバリー。効いてるみたい。あともう少し。
โอ้ได้ละไม่ได้เพิ่มพลังก่อน เพิ่มพลังก่อน
防御。
กาดไว้
防御。
กาดอีก
ガード。
エーテルに気をつけて。
โอ้ได้แล้ว โอ้โหแต่พลัง MP ไม่มีเหลือ เอาไปเลย ไม่ต้องโอเวอร์ไดเดี๋ยวกัน ใช้นี่ก่อน
決める。
เพื่อนเราเต้นครับ
任せなさい。
โอ้โหอะไรเนี่ย
こ
大丈夫。
全然平気。
少しはダメージを減らせたかしら。
守りを固める。
การที่นึง ร้านใช่ไหมครับ ซัพพอร์ตก่อนไหนได้บ้าง มาเร็ว
どうかな。
เติม MP หน่อย
ありがとう。
効いてるみたい。
ここは防御かな。あともう少し。
โอ้ได้ไหวไหมได้ แท็กก่อนนะครับ หวงมาแล้ว เกมไม่เตะโอ้ต่อด้วย
ペタルメテ
อาทิเพชร
オ。お願いね。
これなら跳ね返せる。
รวมพลัง รีเฟกเคาน์เตอร์ นี่มีฉากด้วยครับ เอาละเจ้าผูกเสา
はあ。
やっ、はあ、
ช้าแล้วนะครับ
お疲れ様、ひなちゃん。
สุดยอดเลยฮินาจัง
ちーちゃんのところに行こう。
เราไปดูชิโฮริก่อนนะ
ライムは
ライム。
แรม
だってもうフラグメントは固定化できたんだから。あと
それじゃあちーちゃんの気持ちは？
だから何？あの子の悩みを聞いてあげたら。話しても平行線だね。
ライム、
เดี๋ยวก่อนแรม
私はこんなやり方好
ฉันไม่ชอบ
きじゃないから。
ให้เธอเดินไปจากไปอย่างนี้เลยนะ
ライムはライムの方法でひなちゃんを助ける。
ฉันจะหาทางด้วยตัวของฉันเองเพื่อช่วยเธอนะฮินะ
手段を選んでられるほどライムたちに時間はないから。
แต่เราก็มีวิธีที่ไม่มีเวลาที่จะว่าไอ้นี่แล้วนะครับ หาวิธีแล้ว ลามแปลกไปนะ
行こう、
แต่ยูสุ
千尋のところに。
ชิโชต้องการเรานะ
ごめんね。
ขอโทษนะฮินะ
ううん。
ไม่หรอก ฉันสบาย ฉันโอเค มาแล้วนะครับ
ひな、
ฮินาโกะชิชิโร่
千尋、あの子たちは？
แล้วพวกผู้หญิงเหล่านั้นล่ะ
具合悪そう
ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยดีนะ
だから。
พวกเขาห้องพยาบาลไปแล้ว
そっか。
อย่างนั้นเหรอ
私
เป็นความผิดของฉันเอง
が
ถ้าฉันระมัดระวังก็คงไม่มีใครต้องบาดเจ็บ
うまくやれて何度も止めようとした
แต่ฉันพูดออกมา ฉันแค่เพราะฉันกลัว
けど。
ฉันเลยไม่พูดอะไร
そうか。
เข้าใจแล้ว
千尋は犯人の子に
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ
自分から盗むのをやめてほしかったんだ。
ชิชิโฮ คือไม่ต้องการที่จะสงสัยให้ใครสงสัย แล้วก็พยายามที่จะหยุดขโมยใช่ไหม ไม่อยากที่จะ
こんな風にみんなが
เบลมใครนะครับ
いがみ合わないで済むように。今回。
私の。
เพราะความผิดของฉันเองที่ฉันไม่ยอมบอก
それは。
แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ชิฮิโร่
え？
ฮะ
私もみんなが仲良くできたら
ฉันคิดว่า
それが一番だと思う。
เธอคือความหวังที่ถูกต้องนะของทุกๆคนนะ
でもみんなそれぞれ他人なんだし、
แต่ละคนมันก็มีพฤติกรรมหรือ behavior ที่แตกต่างกัน
思った通りになるわけじゃない。
ซึ่งเราจะต้องควบคุมมันด้วยตัวของเราเอง
うまくいかないのを全部
ถ้าเธอยังคง
自分のせいだと思うのは
เบลมคนอื่น
逆に身勝手だよ。
เบลมตัวเองใช่ไหม
思い通りにはならないけど、
ความผิดพลาดเกิดขึ้น
少しずつでも
สิ่งเหล่านั้นมันไม่
失敗しながらでも
ตรงไปตามที่เราวางแผนไว้
変えていこうとする気持ちが
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องเปลี่ยนแปลงมันให้มันดีขึ้นต่างหาก
大事なんじゃないかな。だから。
ถึงแม้ว่ามันจะดูยากลำบากและซับซ้อน
こんなところで自分を責めてないでさ、
อย่าโทษตัวเอง ในสิ่ง
次はどうすればいいか
ที่ทำผิดไปแล้วนะครับ
考えよ
เราต้องยืนหยัดและทำสิ่งที่ดีต่อไปให้ได้
う。一緒にさ。
กับเพื่อนของเรานะ เพราะแผนแทงใจยัง นั่นเซฟแล้วนะครับ โอเค กลับไปที่บ้านแล้วนะฮะ ลดขาก่อนนะครับ คิด โอเค ลันช์เบรกนะครับ
そうなの。
ฉันรู้แล้วล่ะ
今回の件はまだ終わってない？
หมายความว่ายังไง
でも無事に犯人を見つけられたじゃない。
เรายังไม่ได้แก้ไขปัญหาเลยเหรอ เราเจอพวกเขาขโมยแล้วไม่ใช่เหรอ
あくまで可能性の話だけど、盗むところを目撃されたから焦ってちーちゃんに罪をなすりつけようとした。
เพราะว่าจี้จังสามารถจับหัวขโมยได้แล้ว
ここまではわかるよ。
แต่หัวขโมยกลับโทษเธอนะครับ
でも、なんでその後も盗みを続けたの？
หัวขโมยก็เลยพยายามขโมยต่ออย่างต่อเนื่อง
ちーちゃんがずっとついてきてるのに。
เพราะว่าหลังจากที่โดนจับได้นะครับ จี้จังรู้นะครับว่าใครคือขโมย ตลอดเวลาเลย
それは
นี่มันก็แปลกนะ
確かに変だけど。
もしかしたら誰かに見つかってもバラされる危険。ゆずはもう少し調べてみるけど、ひ
ฉันพยายามที่จะเข้าไปสืบ
なちゃんも注意しておいて。
นะครับ
ちょっと。
แล้วก็รู้สึกไม่ดีนะ
わかった。
きなこちゃん、聞いてる？
ฮินาโกะ ฟังอยู่หรือเปล่า หืม
え？
อ๋อ ขอโทษนะ เหม่อไปนะ
昨日の疲れがまだ残ってんじゃないの？
หรือว่าเธอเหนื่อยเรื่องเมื่อวานใช่ไหมล่ะมาเถอะ
頼むよ、魔法少女。しっかり世界を救わなきゃ。
แม่สาวเวทมนต์ ช่วยโลกอีกแล้วนี่
呼び方。
当に大丈夫？
มั่นใจนะว่าโอเค
ごめん、
ไม่ต้องกังวลหรอก
ちょっと考
ต้องขอโทษจริงๆ นี่ฉันมอบให้ โอ้โห
昨日の。
ขอบคุณสำหรับเมื่อวาน
おお、なかなか。
โอ้เจ๋งมากเลยอาวุธใหม่อย่างนั้นเหรอ
スマホ
เป็นตัว
カバー。
cover โทรศัพท์นะฮะ
うん。
ありがとう。
ขอบคุณนะ ฉันชอบมัน ใครอะ หาแบบนี้ ต้องเป็นหนึ่งในเพื่อนเรานะฮะ อ๋อ ใช่ <laughs> ฉันสาบาน โอเค
着信ないかな。
ดูหมีนะฮะ เขาบอกว่าเขาสร้างหมีไว้นะครับ ให้หาหมีพวกนั้นอยู่ในโรงเรียนนี่แหละ เป็นสถานที่ที่เงียบ แต่ก็เต็มไปด้วยอะไรเนี่ย คนระหว่างช่วง lunch break ดูมันจะเงียบ นักเรียนนะครับ เพื่อยืม อ๋อ น่าจะเป็นห้องสมุด โถ เดาได้เลยนะฮะ ไม่เป็นไร ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดี